สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับบ่าวศักดิ์ Channel นะครับผม สำหรับเย็นๆวันนี้มาทำกับข้าวกับปลากันนะครับผมวันนี้บ่าวศักดิ์ ทำอาหารมื้อเย็น แบบโบราณโบราณนะครับผม 3-4 อย่างเนี้ยก็อิ่มได้นะครับผม ก็คือมะพร้าวคั่วไข่นะครับผม เรามีวัสดุอุปกรณ์ ที่จะเอามาทำนะครับผมก็มีมะพร้าวนะครับผม มีมะพร้าวครึ่งถ้วย ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ2 ฟอง กะปิ นี่เป็นกะปิกุ้งเคยนะครับผม1ช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมแดง ประมาณ 3-4 หัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีวัสดุอย่างอื่นนะครับผมก็มีน้ำมันพืชนะครับผม เรามาดูวิธีการทำกันนะครับผม มะพร้าวคั่วไข่ แบบสมัยก่อนสมัยเราเด็กๆนะครับผมลองมาทำทานกันดูสำหรับเย็นวันนี้นะครับผมเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเรามาดูวิธีการทำนะครับผมมะพร้าวคั่วไก่นะครับผมคั่วไข่นะครับผมอย่างแรกเลยนำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับผม มาใส่ครกนะครับผม หลังจากนั้น เราก็นำหอมแดงที่เตรียมไว้ประมาณ 3-4 หัวนะครับผมมาใส่รวมกัน จากนั้นเราก็ตำนะครับผม ตำหอมแดง กับมะพร้าวให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ตำให้แหลกเลยนะครับผม หลังจากหอมแดง โขลกเข้ากับมะพร้าวแล้วจากนั้นเราก็นำกะปินะครับผม1ช้อนโต๊ะที่เตรียมไว้ มาใส่รวมกันเลยนะครับผม จากนั้นก็ตำให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ตำกะปิหอมแดง แล้วก็มะพร้าวนะครับผม ตำให้เข้ากันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากก็ตำผสมโขลกเข้ากันแล้วนะครับผม เราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับเพื่อนๆ ตักใส่ถ้วยเลยนะครับผม หลังจากกะปิ มะพร้าวหอมแดง นะครับ เข้ากันแล้วนะครับผม ตักใส่ถ้วยเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้น เรานำไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับผม2 ฟอง มาใส่ผสมกันนะครับผม ใส่ในมะพร้าวในกะปิ นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับ2 ฟองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็คน ให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเลย จริงๆน้ำปลาเราไม่ต้องใส่เลยครับเพื่อนๆเพราะว่ากะปิมันมีความเค็มอยู่แล้ว แต่ถ้าใครชอบความกลมกล่อม ให้มันนัวหน่อยนะครับผม ก็ใส่ผงชูรสไป แต่ถ้าใครไม่ชอบทานนะครับก็ไม่ต้องใส่นะครับผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม นี่ หลังจากคลุกข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไป เราก็ลงกระทะนะครับผม โอเคเริ่มเข้าแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ใส่กระทะ ติดแก๊สแล้วก็ให้น้ำมันร้อนแล้วก็ลงไปทอดเลยนะครับผมเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆตอนนี้บ่าวศักดิ์ก็นำกระทะ ใส่น้ำมันเปิดแก๊ส ให้น้ำมันมันร้อนนะครับผม หลังจากน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราก็ นำ มะพร้าวกะปิไข่ที่เราคลุกไว้เรียบร้อยแล้วมาทอดนะครับผม น้ำมันก็รู้สึกว่าจะเริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆ หากินยากนะครับผมอาหารแบบนี้ นอกจากว่าคนโบราณโบราณคนเฒ่าคนแก่ที่เขาทำให้เรากินตั้งแต่เล็กๆนะครับผม กินกับข้าวร้อนๆ ไปโรงเรียนหรือว่ากลับจากโรงเรียนพวกเด็กๆเนี่ยทานได้เลยครับผมไม่เผ็ด เพราะเราไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรเลย ก็มีแค่กะปิมะพร้าวไข่ไก่หอมแดง แต่ใครชอบใส่ชูรสก็ใส่ชูรสไปนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ โอเคตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับผม สักก็เริ่มแล้วนะครับผม ใส่ไปในกระทะเลย โอเคเลย เริ่มทอดแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้ากลิ่นมันเข้าไปใน โทรศัพท์ได้นะครับผมโอ้หอมมากเลยครับผมหอมกลิ่นกะปิ เดี๋ยวรอให้สุกนะครับเพื่อนๆคั่วไปเรื่อยๆเราต้องพยายามคั่วมันเรื่อยๆนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ไม่เกิน 3-4 นาทีนะครับผม ไข่ก็เริ่มสุกมะพร้าวก็เริ่มสุกนะครับผม หอมมากครับเพื่อนๆ มะพร้าวคั่วไข่นะครับผม ใส่กะปิ บ่าวศักดิ์นี่ทานมาตั้งแต่เล็กๆนะครับผมไปโรงเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 นี่คืออาหารหลัก ของเด็กบ้านนอกนะครับผมเด็กต่างจังหวัด เป็นอาหารที่อร่อยสุดๆแล้ว แม่ทำให้ทานเนี่ย พอเราโตมาเราจำได้อะเราก็มาทำกินเองได้นะครับผม คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเริ่มเหลืองๆก็โอเคเริ่มได้นะครับผม แต่ตอนนี้ยัง ขาวๆอยู่นะครับมะพร้าว คั่วไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เนี่ย มันเริ่มติดก้นนะครับผมถ้าเราไม่ คั่วมันเรื่อยๆสีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเพื่อนๆเริ่มจะสุกแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ทั้งไข่ทั้งมะพร้าวสุกแล้วนะครับผม บ่าวศักดิ์ก็ปิดแก๊สนะครับผม เดี๋ยวตะแคง ให้น้ำมันมัน แยกตัวออกจากเนื้อมะพร้าวกับไข่นะครับ โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับผม จะจัดใส่จานนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย บ่าวศักดิ์ก็มาจัดมาใส่ถ้วยนะครับผมกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับคู่กัน อร่อยมากๆเลยครับผม นะครับผมทำได้ไม่ยากครับเพื่อนๆ ลองทำดูนะครับผม วันไหนเราไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวที่ซื้อมาก็ลองทำดูมีมะพร้าวมีไข่ นะครับผมมีกะปิมีหอมแดงเราก็มาทำได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ่าวศักดิ์ขอบพระคุณมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ